มีใครเคยเชื่อเรื่องความโชคร้ายบ้างไหมครับ ของบางสิ่งถูกใช้เป็นสื่อในเรื่องของความตาย ลางบอกเหตุและภัยพิบัติ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของแมวดำ แม่มดและความตาย ที่มาของความเชื่อแรกเลยก็คือ แมวดำเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่มด เกิดขึ้นช่วงยุคกลางของยุโรป
ซึ่งแม่มดในยุคนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีเวทมนต์มีคาถา ผู้นำมาซึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติ ผู้คนก็จะเชื่อกันมาก มันก็จะถูกเชื่อมโยงไปว่าแม่มดชอบเลี้ยงแมวดำ ความเชื่อที่สองที่เชื่อว่าแมวดำเป็นสื่อของความตายคือสีดำจากขนแมว
สีดำในยุคนั้นมักถูกเชื่อมโยงไปกับความมืดมิด ความตาย และสิ่งชั่วร้าย ทำให้แมวสีดำเองที่มีขนแตกต่างจากสีอื่น ถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัว ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของซาตาน
ส่วนสีอื่นๆไม่ได้เป็นสีที่น่ากลัว เขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นกัน เขาก็คิดว่าแมวดำเนี่ยน่าจะเป็นแมวจากแม่มด เป็นสีพิเศษสีเฉพาะ มันนำไปสู่การเชื่อที่สามคือนิสัยของแมว
ดวงตาที่ส่องสว่างในความมืด และพฤติกรรมบางอย่างที่ดูลึกลับ กลางคืนที่ดูเป็นอิสระนิสัยซุกซนไม่อยู่เฉย ทำให้ความกลัวเรื่องอันตรายและโชคร้ายยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไปอีก
ด้วยความที่สีดำจากตัวเนี่ยสีดำสนิทเลย พอไปอยู่รวมกับธรรมชาติ มันก็ถูกกลืนเข้าไป แต่มันจะเหลือความสว่างแค่ดวงตาสองดวง ซึ่งชาวบ้านหรือความเชื่อสมัยนั้นเขาก็จะเชื่อว่านั่นเป็นเวทมนต์ที่แม่มดเสกมา
นำไปสู่ความเชื่อที่สี่คือการล่าแม่มด ผู้คนมักจะถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดได้ง่ายๆในยุคนี้ เพียงแค่มีพฤติกรรมที่แตกต่าง หรือเลี้ยงแมวดำเป็นสัตว์เลี้ยง การมีแมวดำจึงกลายเป็นหลักฐานที่บ่งชัดว่าคนคนนั้นคือแม่มด และในยุคนี้เองที่มีการล่าแม่มดอย่างกว้างขวาง เป็นยุคที่ยังมีความเชื่ออื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วย อย่างเช่นตำนานของจีนกล่าวว่า แมวดำอาจจะสามารถแปลงร่างเป็นคนเป็นผู้หญิง และมาหลอกลวงผู้ชาย หลังจากเขาลุ่มหลงแล้วก็จะดูดกลืนวิญญาณเขาเข้าไป และสิ่งที่ได้ยินได้ฟังกันมาทั้งหมดนั้นก็เป็นความเชื่อจากยุคเก่า แล้วก็เป็นประวัติที่เล่าขานสืบต่อกันมาเท่านั้นครับ จริงๆแล้วแมวไม่ว่าจะสีอะไรก็มีความน่ารักสดใสของแมวอยู่แล้วครับ ไม่มีการนำมาซึ่งโชคร้ายลางร้ายหรือว่าภัยพิบัติใดๆทั้งสิ้น